วันนี้พวกเรากลับมาอยู่เกมฟรีไฟครับ
โอเคไปแล้ว
ซึ่ง ตอนเนี้ยผมอยู่ในเกมฟรีไฟกับน้องชายผมสองคนครับ ที่เขาจะมาค้างบ้านผมครับ
โอเคก่อน
เรามาเล่นกดเตรียมพร้อมนะ
เฮ้ยคือว่า ตอนนี้ หอนาฬิกาอัปเกรดไปเป็น snowman
ฮะหอนาฬิกาอัปเกรดแล้วทุกคนเป็น snowman น้องๆจะรู้แล้วครับ น้องๆบางคนอาจจะรู้ครับพี่บอก
อ่ะนี่
It was a nightmare to be stuck on the island.
ได้ด้วยอันนี้
But also a good dream too, kinda.
นะกับ พี่นี้
You know, with her.
ใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่ง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไหน
สู้อย่างมีสไตล์
คนกับพี่ไมค์คนโตนะครับ
ใช่ผมเป็นคนโตครับเพิ่มคนกลางพี่สาวคนเล็ก
อ้าวทำไมเรามาสองคน
ไปตรงนั้น
สงสัยค่ะ เฮ้ยเราเบอร์สอง
เป็นเด็กเรื่อง
I don't know where we are,
ไม่เอา
but I'll get us out of here, Kelly.
หอนาฬิกา
I promise.
ถ้าพอกันนะเราทำคลิปอะ เราลงคลิปนะโอ้โหศัตรูมาจะตายอ่ะแล้วเหอะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
นี่ไงเราจะแม็กซี่
โอ้แล้วคนหนีเถอะ
เรื่องไม่เป็นไรเขาเข้ามา
ใช่ครับเพราะว่า
ได้ปืนแล้ว
จริงแล้วอะที่จริงแล้วเราอาจจะไม่ได้กลัวเราเป็นผู้กล้าหาญในเกมใช่ไหม ใช่ไหมพึก
ใช่ครับ
เราเป็นผู้กล้าหาญ
เราไม่ใช่แบบคนไก่ๆที่ไหนหรอก
ใช่เราไม่ใช่คนไก่เราคนสิงโตที่กล้าหาญมาก
ฮะ สิงโตที่กล้าหาญ
สิงโตมันแปลว่าผู้กล้าหาญมาก สิ
ข้าแบบอะไรกินข้าวกินปลาไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนอกเรียนเรียนศึกษา
เพิ่มฟังเหตุผลที่เราเล่าเรื่องพ่อแม่รักเราไหม
ใจ
นี่แน่โอ้โหเราโอ้เมื่อกี้ดวงวิญญาณศัตรูมาอยู่เข้าตัวเราเฮ้ยรถเท่ของพวกเรา รถเท่ๆของผม
ไม่
โอ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงผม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่
ตอนนี้ผมเข้ามาในโหมดซีสไตล์ครับกับน้องชายคนเล็กกับผมครับแต่ว่าเพิ่มเขาไม่มาเล่นแล้วครับเขาอาจจะเล่นของตัวเองแล้วครับ ตอนนี้เขาอาจจะไปดู
นี่
YouTube เล่นเกม Roblox
พี่ไม
เฮ้ย้กลางคืนเราจะเล่นตีเราจะเล่น
พี่ไม้นี่ปืนลูกซองมันอัปเกรดใหม่
เยอะ ที่เราใช้ประจำเหรอ
ปืนนี้อัปเกรด มันจะมีเสียงแบบ เห็นไหม
ยิงใส่เรือทีเดียวคือตายใช่ไหม
ไม่ยิงสองนัดก็ตายแล้วพี่ไม้
อ๋อ
น้องเราจะเล่นปืนแม่นยำหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปรอเราด้วย
เออถ้าผู้สาวเราจะไปอ่ะ
เดี๋ยวเราหาปืนสองให้นะ
เออผู้สาวทำ
เป็นมิตรกันนะ
โอเคพึกทำให้พี่หน่อย
ได้ โทรศัพท์ ปืนนี้มันเอาเสียงได้ เสียงสองมันนะ
ขอเสียงดังๆได้ไหมเผื่อบางทีเหยื่อจะได้ตกใจอ่ะ
จริงเด็ แล้วว่าพี่ไม้น่าจะควรเบาเสียงกว่า
จริงอ่ะ
ได้ละ พี่ไม้ได้แล้วไปเร็ว ตั้ง ไปแล้ว
แล้วก่อนพึกโอ้พึกไปแล้ว
แล้วเข้ามาแล้ว ไม่ไปนานแล้วเนี่ยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยพึกช่วยพี่หน่อยโอเคได้แล้วไม่ต้องแล้ว
แตงหนึ่ง
โอเคพี่มาแล้ว
โอเค ยังไม่ขี่มาสดๆร้อนๆ
พึกพี่มาแล้ว
แตกสอง โอ้ตาย โอ้สองสิ
โหไม่ได้แฮะ
ไม่ตายอ่ะ วันนี้ถือว่าเล่นยากเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยนี่เล่นปืนนี้ตึงจังวะ พี่ไม้เกิดสิ เกิดแล้ว เกิด เกือบแล้ว โอ้พี่ไม้เล่นอะไร ไก่อ่ะ เฮ้ย พี่ไม้ยิงกันไปเนี่ยเกิดดิเฮ้ย เกิด ศูนย์เลยพี่ไม้เอ้ย พี่ไม้อยู่นี่ รับมันบอก ต่อยเฮ้ยน้องเห็นเปล่าน้อง โอ้ย พี่ต้องตาม
เห็นตึงเห็นคนตึง
เยี่ยม ตึงอะไร
เฮ้ยมันมีเครื่องหมายบนหัว
อ๋อ รู้แล้ว เฮ้ยนี่ปืนนี้ก็เล่นยากอ่ะ เราว่าเราต้องเปลี่ยนปืนแล้ว
เออ ไปแล้ว ผมว่าลอง
สบาย แล้วไปไหนอ่ะ
มาลูกซองยิง อาตมาใช้ไม่เป็นอ่ะตมา เฮ้ยปลาชื่อยาวนะ
ปาเจลาปาปิยาหันตี โอเดหูปา อุปคา ผักกาด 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 ได้ปืนมาคือ
เฮ้ยหยิบแป๊บซี่ในตู้เย็นหน่อยชั้นหนึ่ง ที่พวกปึ๊บ
เดี๋ยวให้ แล้วเข้ามาเปลี่ยนปืน
เฮ้ยจะบอกด่านซีสไตล์ถือว่ามันก็ปืนใช้ปืนนี้อ่ะถือว่าบางทีก็ยากนะตรงนี้ไม่ได้สักตัว
ตอนนี้เราสามตัวเลยนะพี่ใหม่ พี่ ปืนพี่เลย
Double kill.
เป็นไง มาบ้านเลยจะไปไหน
กูแดง
Triple kill.
ไปไหน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอฮะ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษแล้วผม
ไม่เป็นไรเรายังไม่ตาย เฮ้ยเราได้หนึ่งตัวแล้ว
ไอ้อะ จังอ่ะ
เออ
พี่ไม่อยากไปเจอกันที่ตรงนั้นนะ
เออตรงโรงงาน โอ้ปืนเฮ้ยตรงนี้ใช้โป โอเคเราได้สองฮะ
สวยใช่ไหม พี่มายิงอ่ะ
Double kill.
ไม่โทษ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 พี่มองไม่ออก
เจ้าไง พี่บอล รัก
โอ้โห
เอาโดนลัด เอง แตก อย่างตึงพี่มาอย่างตึงเหรอไม่เหมือนกันเลย นี่ ทีนี้ล่ะเอ้ย ทีนี้ เอาไปแล้ว
เฮ้ยเราได้4ตัวแล้วเราฆ่าได้4ตัวแล้วพึก
11 คิว
โอเคทุกคนผมได้5ตัวครับผมยิงน้องชายผม
ได้ มาปะทะกันหน่อย มาเลยเนาะ
หนี
มาดิ
มาเจลาปฏิยาพุทธิภูรุภูปาสาปฏิยาหา
สองรอบแล้วนะพี่หมา มาปะทะกันหน่อย
ได้พี่น้องมาท้า อย่างเช่นบิทานีและโอนติ
ไปเล่น ก็หน่อย
ผมได้6ตัว
โอ้
ทุกคนวันนี้พี่ได้9ตัวแล้วน้องๆ
ผม สาม สาม
น้อยกว่ากันอ่ะ อุ้ยหงตายเฮ้ยหงได้10ตัว หงตายหงตายครับ ทำไม ทุกคนผมฆ่าได้16ตัวครับทุกคน ผมเกิดตรงประตูด้วย เฮ้ย นี่แน่ปืนผมอะยิง2ครั้งน่ะ2ครั้งใช่ไหมมีคนตายเลยอะ ผมตึงเลยตอนเนี้ยผมเริ่มตึงนะปืนผม โหง่ายนะตีจะตายอย่างง่ายอะ ผมคิดว่า หมวกของซีสไตล์ให้100ครับเฮ้ยเมื่อกี้ผม ขอเอาน้ำแช่ตู้เย็นก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก่อนผมจะออกไปข้างนอกบ้านก่อนครับผมจะออกไปหาที่
Triple kill.
เฟรมไป ไม่ได้เข้าไปเด็ก แหมหวงอ่ะ
โอเคครับทุกคนผมฆ่าได้ 24 ตัวครับ คลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากนะอาจจะทำให้คลิปผมมี EP ต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบก่อนครับ บ๊ายบาย